สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นขายของ มาแล้วนะครับ มีเสื้อขายด้วยนะที่ร้านมีสินค้าหลายอย่างนะครับเราก็จะเอามาออกช่วงรายการขายของรู้สึกเพื่อนๆนี่ ดันกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะอยากมีอะไรบ้างครูมีอะไรเข้ามาบ้างผมก็จะหยิบมาให้หมดเลยนะครับมันมีของเข้ามาวันไหนอะไรเข้ามาบ้างผมก็สับออกรายการนะครับเพื่อนๆก็จะได้ติดตามกันไปด้วยมันเป็น requirement ของลูกค้านะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรหรืออยากจะสอบถามอะไรก็จัดเข้ามาฮะเดี๋ยวผมก็จะตอบไปให้นะช่วงไหนช้าบ้างเร็วบ้างก็ว่ากันไปนะครับมีเพื่อนๆเขาถามมาว่าครูครับ แนะนำมีด CRKT หน่อย ผมแนะนำงี้ ยี่ห้อนี้ดีมากนะครับมันเป็นมีดที่มีหลายรุ่นหลายแบบเลยคุณไปเช็คใน Google นะคุณพิมพ์ว่าคำว่า CRKT คุณจะเจอรุ่นหลากหลายมากมายเลยแต่เขาจะไม่ใช้เหล็กเทพมันเป็นมีดที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานนะครับมันเป็นแบรนด์อเมริกาแล้วก็มาผลิตที่จีนนี่แหละ สินค้าดีแต่ที่ต้องระวังก็คือ มันมีสินค้าก๊อปปี้ด้วยนะครับ มีจริงๆนะมีจริงๆมีสินค้าก๊อปปี้ด้วยวิธีเช็คก๊อปเช็คแท้ผมบอกไปแล้วนะครับ ดูจากบาร์โค้ดตรงนี้ไปลงแอปพลิเคชัน barcode reader แล้วก็ อ่านออกมาอ่านตัวนี้ขึ้นมามันก็จะขึ้นเป็นสินค้าตัวนี้ออกมานะครับในกรณีที่เขาไม่ได้ก๊อปแบบตรงรุ่นตรงแบบนะ CRKT ที่ผมเห็นมันยังไม่ตกก๊อปแบบตรงรุ่นตรงแบบวิธีดูง่ายมากถามคนขายเลยผมขายแต่ของแท้เท่านั้นนะครับผมขายสินค้าคุณภาพแบรนด์เนมแล้วก็ไม่ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะเรานับถือกันตรงนี้นับถือเรื่องคุณภาพซึ่งสินค้าที่เป็นสินค้าของแท้คุณภาพจะดีกว่าสินค้าที่ก๊อปปี้มาครับแน่นอนฮะแน่นอนสินค้าหลายๆอย่างเลยแม้กระทั่งคุณเคยเห็นปลอกแขนไหม ปลอกแขนที่ร้านผมก็ขายยี่ห้ออควาขายหลายตังค์ด้วยนะ200กว่าบาทอะ แต่ของก๊อปในตลาดก็มี100เดียว70บาทก็มีนะฮะเหมือนกันเลยก็ต้องมาเช็คดูว่าพี่ตกลงมันแท้มันเทียมยังไงถามที่ร้านเลยผมขายของแท้นะครับของแท้คุณภาพมันจะตามราคาเลย นะพกมีดก๊อปผมว่าไม่ค่อยเท่ว่ะ เอามีดแท้ดีกว่า นะนี่คือ CRKT นะครับก็สนใจรุ่นไหนก็ลองสอบถามมาผมมีของเข้ามาผมก็จะมานำเสนอหน้ารายการเนี่ยนะครับมีสินค้าอะไรเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้จัดส่งอะไรก็ว่ากันไป ไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับหลังจากที่ผมลง วิดีโอใน Youtube แล้วงานของผมคืองี้ ผมจะเอางานตัดแล้วก็ลง Youtube พอลง Youtube เสร็จปุ๊บผมก็จะแชร์ไปลงใน Line Official หรือไม่ก็ไปลงใน Facebook นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ตามกดตามดูในนั้นแล้วรายละเอียดสินค้าผมจะลงไว้ข้างล่างเนี่ยใน description ของ YouTube จะลงไปข้างล่างก็จะเป็นสินค้าพร้อมราคาเลยคือเฮ้ยแม่งง่ายดีว่า ใช่มันเป็นสต็อกให้ผมได้ด้วยเลยคืออะไรเข้ามาผมอ่านลงตรงนี้อาจจะลงจำนวนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเวลาเข้ามาดูเนี่ยตัวไหนมีไม่มีครูลองไปเช็คดูตรงข้างล่างนะครับถ้ามีผมก็จะเขียนว่ามีสต็อกครับแต่ถ้าไม่มีก็เขียนว่าหมดแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาถามว่ามีไม่มีผมจะอัปเดตในนั้นนะฮะเดี๋ยวมีแต่ผมจะอัพไปเรื่อยๆนะ ก็ง่ายดีเพื่อนๆก็จะได้ดูว่าเฮ้ยดูวิดีโอเดียวได้สินค้าหลายอย่างเลยอ้าวตัวแรกนะครับไหนๆหยิบมาละหยิบมาเลย CRKT รุ่น Facet นะครับ นี่ แกะให้ดูนะตัวนี้วัสดุจะเป็น D2 คืองี้มีดกลุ่มที่ เป็นตลาดเขาเรียกว่า ตลาดล่างเขาเรียกตลาดล่างแล้วกันตลาดกลางล่าง เขาจะมีโมเดลที่เป็นใบมีดปกติเช่น 8CR 13 MOV AUS 8 และอีกตัวหนึ่งที่มันแหลมเข้ามาในตลาดก็คือ D2 นะครับ มีดจีนก็เอามาทำเยอะนะครับแล้วก็มีดแบรนด์ที่เอามาผลิตที่จีนก็เอามาเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ CRKT นะครับ บอกข้อพึงระวังก่อนมีดทุกรุ่นนะฮะมีดทุกรุ่นฟังเลยนะมีดทุกรุ่นที่ประกับเป็นสแตนเลสฟังดีๆนะมีดทุกรุ่นที่ประกับเป็น stainless steel อย่างนี้ ใช้นานๆไปมันจะมีสนิมขึ้นเล็กๆนะครับมันขึ้นได้ง่ายนะมันไม่ได้ขึ้นได้แบบแดงเป็นเหล็กแต่มันขึ้นเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อมีดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Kershaw หรือ CRKT หรือมีดอะไรก็ตามที่ประกับเป็นสแตนเลส ส่วนใหญ่มันจะขึ้นสนิมได้ง่าย วิธีแก้ก็คือเอาวีนอนมาขัดหรือ น้ำยาขัดเพื่อนๆก็เคยบอกว่าน้ำยาขัดรถอะที่มันความแรงอาจจะน้อยกว่าวีนอนหน่อยแล้วแต่ถ้าคุณเอาวีนอนขัดเนี่ยผิวตรงเนี้ยมันจะเงา นะครับต้องดูแลนิดนึงนะฮะและที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นมีดสแตนเลสเกรดไหน ที่ผิวมันมีโอกาสขึ้นสนิมได้ง่ายแต่ประกับขึ้นง่ายกว่านะแต่เราก็ต้องดูแลมันนะครับโดยการอาจจะเอา น้ำมันมาเช็ดชโลมไว้กันนิ้วไปแตะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะลดการเป็นสนิมได้แต่สุดท้ายก็ต้องเอามาดูแลอยู่ดีเอามาขัดเอามาถูบ้างนะฮะก็ต้องมาดูบ้างนะ ตัวนี้รุ่น Facet ราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะครับระบบก็จะเป็น frame lock นะแล้วก็มีตัว Assist ช่วยเปิดด้วยก็คือข้างในเนี่ยมี Leaf Spring อยู่แผ่นหนึ่งก็ช่วยให้เราเปิดได้ เร็วขึ้น เปิดขึ้นแบบปุ๊บออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมมันติดตัวสปริงอยู่นิดนึงแล้วก็ภาพเอาชนะแรงมัน นี่ ราคาอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวก็ติดตามดูไปเรื่อยๆแล้วก็ดูสต็อกนั้นได้เลยนะครับผมจะอัปเดตไว้ในนั้นนะครับตัวถัดมา นี่ Ganzo นะครับ Ganzo G729BK เพื่อนๆอาจจะงงเอ๊ะ Ganzo หรือ Ganzo หรือ Firebird ป่ะมันบริษัทเดียวกันที่ไอ้ Ganzo ก็ผลิต Firebird ออกมาเป็นเขาเรียกแบรนด์ล่างแต่สุดท้ายแม่งขายคู่กันอ่ะ นะครับ อันนี้เป็น Ganzo G729 นี่เป็นไงหน้าตาเหมือนพารา2ไหมมาอีกล็อตแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าตาเหมือนเลยอ่ะเหมือนพารา2มองไกลๆอ่ะแยกออกไป <laughs> นะครับใบมีด 42440C ถ้าใครชื่นชอบเหล็กตัวนี้ หรือยังไม่มีในครอบครองสามารถมาโดนได้นะครับ แล้วก็ตัวล็อกตัวนี้ก็ไม่เอาเหมือน Spyderco ก็ไปเอาเหมือนพวก Benchmade ก็คือเป็น Axis Lock นะ มันทำให้เปิดปิดได้ 2 มือ ถูกไหมมันดึงตรงเนี้ย ลักษณะมันจะคล้ายๆ back lock อ่ะก็คือมันออกแบบล็อกมาเพื่อล็อก ล็อกแบบล็อกนะล็อกล็อกแบบนี้ไม่ใช่ล็อกแบบนี้อันนี้มันล็อก ล็อกนะล็อกเป็นอย่างนั้นนะฮะไม่มีใครเข้าใจแบบมึงหรอกล็อกที่อะไรอย่างนี้ <laughs> นี่นะครับ ดีไหมพี่ Ganzo ดีถูกดี พวกมีดแบรนด์จีนเนี่ยค่า value มูลค่าของแบรนด์เนมมันจะไม่เยอะเท่าแบรนด์นอกนะครับ หมายความว่าไงหมายความว่า ในสินค้าที่ คุณภาพเดียวกัน ราคาตัวนี้จะถูกกว่าแบรนด์นอก เข้าใจไหม ถ้า Spyderco มาผลิตรุ่นนี้ ค่าแบรนด์สินค้าไอแมงมุม มันจะดึงให้ราคาสินค้าตัวนี้แพงขึ้นไป เพราะฉะนั้นมีดแบรนด์จีนออกแบบมาเพื่อ เน้นของแท้ เน้นสินค้าโรงงานอ่ะ ไม่ได้เน้นแบรนด์เนมอ่ะ เข้าใจป่ะ เหมือนมีโรงงานผลิตมีดอยู่สมุทรปราการอย่างเงี้ย มึงไปยืนหน้าโรงงานเลยพี่เบิกมีดเล่มเด้เขาเปิดโรงงานขายให้มึงเลย แต่มันไม่มียี่ห้อนะ แต่ไอโรงงานที่สมุทรปราการอ่ะมารับมีดจากที่อิตาลีมาทำอะไรเงี้ยทำที่สมุทรปราการเสร็จก็บินไปอิตาลีไปตีแบรนด์ที่อิตาลี นั่นก็อีกแบบหนึ่งก็ไปตียี่ห้อเอา อันนี้ก็เบิกหน้าโรงงานเลย นี่คือข้อดีของมีดแบรนด์จีนนะครับ ไม่ใช่มองโอ้ขี้เหร่จังไม่ บางคนเขาไม่สนใจพี่ บางคนเขาสนใจแต่สินค้าโรงงานเยอะแยะไป สินค้าเบิกโรงงานมาขายไม่ตีแบรนด์เยอะแยะไปเยอะแยะมากนะครับ และสินค้าแบรนด์เนมที่ทำประเทศไทยอะมันแพงนะ แล้วถ้าโรงงานที่เมืองไทยออกมาขายมึงไปซื้อได้เลย ถ้าไม่ตีแบรนด์ราคาจะถูกมาก เพราะว่ามันไม่มียี่ห้อไง แต่เราเน้นแค่คุณภาพ จริงๆนะสินค้าถ้า Made in Thailand คุณไปเจอที่อเมริกา คุณไปเจอที่อังกฤษ คุณเดินใส่ได้เลยนะครับ แพงมากนะฮะคุณภาพแพงมาก แล้วแม่งดีจริงสินค้าเมืองไทยนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ยกูอ่ะ Ganzo G729 สนใจก็โดนได้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ ชอบคุณภาพเหล็กที่อาจจะดีกว่า standard นิดนึงอ่ะตัวถัดมาครับ BUCK กล่องดำมาแล้ว อะไรวะพี่ ถ้าแบบสายโปรแล้วอ๋อ มันเป็น BUCK รุ่น Pro มันเป็นเหล็ก top ของมัน นั่นคือ S30V นะครับ โมเดลของตัวนี้ BUCK กล่องดำนะครับ แต่ก่อนกล่องมันก็ไม่ดำหรอก มันเป็นกล่องเหลือง ทีนี้ถ้าต้องการจะเฮ้ยสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ทำไงดีวะ ทางนั้น packaging ต้องแตกต่างก่อนดิ เฮ้ยถ้าโทนเท่ๆมันต้องโทนอะไรวะ มันก็ต้องดำดิวะ ดำเงินเป็นไง ดำเงินนะ โอเคนะ แกะออกมานี่ในกล่องเป็นแบบนี้ เฮ้ยดูดีใช่ป่ะ ไม่รู้แต่อัดอะไรให้มันแน่นอัดกระดาษมาก็แล้วกัน ปรากฏว่าดูดีเฉยเลยนะครับ มีถุงเพิ่มมาให้อีกเห็นนะ แม่งแบบแพ็กเกจเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะ น้ำหอมแบบดีๆอ่ะ นี่คือ BUCK Vantage Large Pro นะครับ เอางี้มันเป็นมีดที่ผมแนะนำให้คุณใช้แล้วกัน ถ้าคุณอยากได้ตระกูลแบบเฮ้ยอยากได้ S30V อะพี่ เนี่ยราคาไม่แรงด้วยนะครับ ถ้าคนชื่นชอบมีดที่ทำอเมริกานะครับ ชื่นชอบมีดแบรนด์ที่ทำอเมริกา Buck เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ผมจะแนะนำเลย เพราะว่าที่ร้านผมขาย ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ reverse กลับไปใหม่ ถ้าเป็นสินค้าแบรนด์อเมริกานะครับ คุณภาพดีนะฮะผมจะแนะนำ Buck เพราะที่ร้านผมขายไอ้เหี้ยเหมือนเดิม ไม่ มันดีจริง ๆนะครับ แล้วก็ว่า Buck เนี่ยมันเป็นอเมริกันตัวเริ่มต้นเลย คุณสามารถ หาซื้อมีดที่ทำอเมริกาในราคาพันต้นๆ ก็คือยี่ห้อนี้แหละครับ แล้วคุณภาพดีไหม ดีจริงพี่ ดีจริง ไม่ดีได้ไง ไม่ดีผมเอามาขายไม่ได้หรอกใช่เปล่าเออ รุ่นนี้ไปถามคนใช้ ส่วนใหญ่เขาจะตอบเหมือนเฮ้ยผมชอบตรงเนี้ย มันเรียบดีนะครับ พกแล้วมันไม่โผล่ดี แล้วเปิดมันมี flip ด้วย แต่จริงๆ ฟังก์ชันที่มันเขาสนใจจริงๆคือตรงเนี้ยเฮ้ยพกแล้วมันสุภาพดีพี่ เออ แล้วตรงนี้มี flip เล็ก ๆ ด้วย flip เล็กๆไว้ให้ช่วยเปิดนะครับ เนี่ยเกี่ยวก็ช่วยเปิดได้นะครับ หรือจะใช้นิ้วดันตรง hole stud นี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดใช้ไปแล้ว center มันไม่ตรงนะครับ เริ่มจากการเริ่มมีดเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว center ไม่ตรงนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ตรงข้างๆนี่นะฮะ เอาไขควงไขลงไปนะครับ ให้มันอยู่ในระดับ center ตรงกลางก็ได้นะครับพอใช้ไปใช้ไปมันจะเกิดการสึกอ่ะการสึกเราก็ปรับจูนได้ตรงนี้ ไม่มีปัญหาประกับนี่เป็น G10 นะครับ เป็น2 layer มันจะมีเป็นครอบข้างนอกก่อนที่เป็น FRN แล้วก็มี G10 แปะอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นงาน2 layer เหล็ก S30V ก็คือคมไหมคมแหละ คมแข็ง ลับยากนิดนึง ไม่ใช่ปัญหา มีดราคานี้คนมีตังค์ซื้อได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก ตัวสุดท้ายนะครับ มันไม่ใช่มีด มันเป็นไฟฉายฮะ ไฟฉาย OLIGHT i3T Plus อ่ะ มาลองแกะกันดูนะครับ แกะยังไงวะ อ๋อแกะตรงนี้มันมีเทปตรงนี้ เราก็ต้องหั่นเทปมันออกก่อนนะครับ รุ่นนี้เข้ามาใหม่ รอบที่2แล้วนะครับ ก็ขายดีไหม ขายดีนะ เพราะว่าราคามันไม่แพง แล้วก็ถามว่าพี่ซื้อไฟฉายเนี่ย พี่ซื้อใช้ดีๆไปเลยไหม ซื้อคุณภาพไหมพี่ เฮ้ยแพงไหมครู ไม่แพงต่ำพัน ไหนมาดูดิ ซื้อของเนี่ยผมบอกนะ ดูหนังหน้าตัวเองหน่อย ถ้าแบบเป็นคนที่เฮ้ยมีตังค์เว้ยซื้อของดีใช้ได้กล้าๆใช้ของดีหน่อย อย่าใช้แต่ของพอใช้ ลองใช้ของดีดูบ้างนะครับ เราทำงานมาเหนื่อยอะเราหาซื้อของอะไรดีๆหน่อยไหมหรือบางทีเราอยากกินอะไรอร่อยๆอะเราไม่จำเป็นต้องประหยัดมากก็ได้มั้งฟุ่มเฟือยมั่งก็ได้พี่ชีวิตเราแม่งเฮียมีแต่คนบอกกูประหยัดชีวิตกูทำงานมาเหนื่อยกูขอฟุ่มเฟือยมั่งวะใช่ไหม นี่ OLIGHT ใช้ถ่านมันมีถ่านแถมมาแล้วนะครับ ใช้เป็นถ่าน 3A 3A 2 ก้อนนะครับเฮ้ยแต่ฟุ่มเฟืองดูหน้าฟุ่มเฟือยดูหน้าตัดด้วยนะ ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยไปเรื่อยนะเหี้ยจนไม่ได้นะ ทำงานมาเหนื่อยก็หาของดีๆใช้หน่อยอ่ะ นี่ มีเลนส์ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเทคโนโลยีตัวเนี้ย ไฟฉายถูกกับไฟฉายแพงมันต่างกันยังไง ไฟฉายถูกมันจะใช้เทคโนโลยีเก่าๆในการผลิตใช้หลอดที่คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยหลอดคุณภาพดีไม่ดีดูยังไงถ้าหลอดคุณภาพไม่ดีผมบอกอย่างนี้นะว่าไม่ดีที่ร้านมีขายไหมมีแต่มันถูกแสงมันจะออกฟ้าๆค่า color render index มันจะต่ำกว่า 70% นะครับไม่ต้องสนใจถ้าดูแล้วมันออกฟ้าๆแสดงว่าหลอดคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ใช้งานได้นะไม่ใช่ใช้ไม่ดีแล้วมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ ไม่ดีตรงเวลาที่ถ้าคุณต้องการใช้แสงในการเอาไปถ่ายภาพมันจะไม่ค่อยดีสีมันจะเพี้ยนนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ color render index มันก็ค่อนข้างดีนะครับก็คือเป็นไฟฉายเกรด A อ่ะ แล้วก็ความสว่างมาได้ถึง250ลูเมนเลยมี2 step นะครับนี่ ไฟฉายแรงนะครับวงจรมันมีการปรับจูนกระแสไฟที่ดีใช้คุณภาพวัสดุที่ดีมีคลิป2ด้านก็คือเหน็บหมวกก็ได้นะแล้วก็เป็นเขาเรียกไฟฉายช่างเนี่ยก็เหน็บก็คือเสื้อได้เลยถ้าพี่เป็นพี่ช่างอยู่นะครับเป็นอะไรก็ อุดหนุนไปสักอันพี่ <laughs> ใช้ของดีหน่อยนะครับเวลาที่ผมเราเป็นหัวหน้างานเรามีรุ่นน้องที่แต่งตัวให้มันดีนิดนึงใช่ป่ะ มันจะได้ดูให้ดูภูมิฐานคนนี้เขาดูอย่างนี้หรือคุณเป็นผู้รับเหมาคุณไปรับงานอ่ะเวลาคุณพกอะไรไปอ่ะให้มันดูดีหน่อยเผื่อมีงานคุยกันต่อเด็กผู้ชายคุยเฮ้ยพี่พกอะไรมาขอดูไฟฉายดิเฮ้ยดีจังเลยผมใช้แต่ของ100 กว่าบาท ลองใช้นี่มา OLIGHT อะไรเงี้ยก็ไปเปิดดูเฮ้ยคุณภาพดีนี่หว่า มันเป็นแบรนด์จีนนะครับแต่คุณภาพสูงนะพวกนี้กันฝนกันน้ำได้เลยนะ นี่กันฝนได้นะครับตกลงไปในน้ำก็เก็บขึ้นมาไม่ใช่ตกแล้วไปกดใต้น้ำนะไม่ใช่นะมันทนฝนได้ตกน้ำหยิบเก็บมาได้นะครับแล้วถ่านตรงนี้ผมแนะนำถ้าพี่ไม่ได้ใช้เลย1 เดือนเอาถ่านออกเพราะว่าอะไร ถ้าถ่านมันเป็นกรดนะครับมันอาจจะมีน้ำกรดรั่วมาไฟฉายมันจะช็อตวงจรเอาถ้าแน่ๆไม่ได้ใช้เอาออกนะครับถามว่าใช้ถ่านชาร์จได้ไหมใช้ได้ครับถ่านชาร์จที่เป็น 1.2 โวลต์นะนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะใช้ถ่านชาร์จ 3.7 โวลต์ระเบิดเลยนะเคลมไม่ได้ด้วย นะครับซื้อจากที่ผมมีประกัน 90 วันใน 90 วันนั้นถ้ามันเกิดชำรุดจากวงจรเปลี่ยนใหม่ให้ถ้าหลังจากนั้นส่งมาซ่อมอาจมีค่าใช้จ่ายและการรอคอยเล็กน้อยรอคอยยังไงอะครูต้องส่งกลับไปที่จีนครับที่โรงงานแล้วโรงงานก็จะส่งสินค้าตัวใหม่กลับมาให้ ไทยจีนช่วงโควิดมึงคิดว่ากี่เดือนนะ <laughs> แต่ก่อนไม่โควิดนะมีครึ่งปีส่งไปฉายไปเคมทีอะแต่ส่งกลับมานะ ส่งลืมไปแล้วอะ จริงอันนี้พูดจริงนะไม่ได้โกหกนะครับ มันเป็นแบบนี้นะฮะคุณภาพดีเคยมีคนส่งมาเคลมไหมมีครับส่วนใหญ่จากกรณีที่ทิ้งถ่านไว้ในนี้แหละแล้วมันแบบมันช็อตแล้วมันดึงถ่านมาไม่ได้แม่งพังเลยอะ นั่นแหละครับอย่าเป็นคนแบบนั้นซื้อของเนี่ยซื้อของดีเราต้องดูแลมันดีด้วยแต่ถ้าคิดว่าไอ้เหี้ยยังไงกูแม่งดูแลไม่ได้ให้อยู่คนเดียวอย่ามีเมียอยู่คนเดียว ขนาดไฟฉายมึงยังดูแลไม่ได้เลยชีวิตมึงดูแลได้หรือเปล่าอยู่คนเดียวใช่พี่อยู่คนเดียวใช่กูอยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน <laughs> กูอยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน นะครับ <laughs> นี่นะครับ ถ้าอะไรนะ ถ้าคิดได้ชาติหน้าอย่ามีเมียนะครับมีแล้วเหนื่อย นะครับเนี่ยไฟฉายก็ลองดูนะครับผมจะลงรายการไว้ข้างล่างนะครับสินค้าจะมีมากมายหลากหลายนะฮะไม่ได้มีแต่มีดไม่ได้มีแต่ไฟฉายมีหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวก็เอามานำเสนอกันแล้วกันสนใจก็ติดตามครับดีครับผม